คนไข้ที่เป็นหมอนรองกระดูกปลิ้นแบบนี้นะ เดี๋ยววันนี้เรามาฝึกนะ โดยฝึกไปพร้อมๆกันจังหวะต้องได้แบบนี้ อันนี้จะเป็นจังหวะ real time จังหวะจริงๆ ที่เราต้องทำนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำพร้อมกัน 10 ครั้งนะ 10 ครั้งเราถือว่าเป็น 1 เซต และใครที่เพิ่งเป็นนะคะให้ทำทุก 2-3 ชั่วโมงทำ1เซตนะคะ ก็คือจำนวน 10 ครั้ง ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปฝึกพร้อมๆกัน และที่สำคัญนะท่านี้คือหมอนรองกระดูกเคลื่อนหรือหมอนรองกระดูกปลิ้นแบบนี้เท่านั้นนะ ไม่ใช่ตัวกระดูกเคลื่อนนะคะ ใครเข้าใจแล้วว่าคลิปนี้คือหมอนรองกระดูกปลิ้น หมอนรองกระดูกเคลื่อน พิมพ์คำว่าหมอนรองกระดูกเคลื่อนได้เลยค่ะ ใครกระดูกเคลื่อนห้ามทำนะคะ ที่เราจะฝึกกันนะคะ จะเป็นจังหวะ real time แบบนี้เลยเดี๋ยวเราจะทำให้ดูก่อนหนึ่งรอบเนาะยืนนะคะ เอามือเท้าเซลหาขอบกระดูกเอวเราให้เจอนะ เราแปะไว้ตรงนี้นะ และที่สำคัญค่ะ เราจะทำตัวเหมือนเรายืดแนวกระดูกสันหลังยืดยาวออกนะ พยายามยืดขึ้นไปนะคะ แนวดิ่งแนวตรงแบบนี้เลยให้ยาวที่สุดนะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะแอ่นจากหลังแบบนี้นะ ขาเนี่ยจะไม่ไปนะ แอ่นตรงที่บริเวณ L4 นะคะ ตรงช่วงนี้เนาะ L4 L5 ที่จะเป็นกันเยอะๆนะคะพยายามมองตรงไว้ไม่ต้องเงยคอนะคะ เราจะยืดออกไปแล้วจังหวะที่เราแอ่นหลังเราจะค่อยๆ หายใจออกช้าๆ นับ8ถึง1ในใจนะ แอ่นเท่าที่ไม่เจ็บแล้วกลับขึ้นมาหายใจเข้า แอ่นไปข้างหลังนะคะ ยืดยาวออกค่ะนับ 8 7 6 5 4 3 2 1 และกลับมา อันนี้นับ 1 ให้นะคะทำพร้อมกันนะไป 8 7 6 5 4 3 2 1 แล้วกลับมานับ 2 นะ จังหวะแอ่นหายใจออกช้าๆนะ ที่สำคัญเราจะแอ่นเท่าที่เราไม่กระตุ้นอาการเจ็บอาการปวดอาการชาและกลับขึ้นมานับ 3 นะคะ ค่อยๆแอ่นขึ้นไปนะ ขาเราจะไม่มีการขยับเนาะ แล้วกลับขึ้นมาหายใจเข้านับ 4 ค่ะ ทำพร้อมกันช้าๆแบบนี้นะ จังหวะอย่าเร็วนะคะ ยืดตัวขึ้นไปนะคะ เป็นโค้ง C curve เลยนะคะ กลับขึ้นมานับ 5 ค่อยๆแอ่นค่ะ 8 7 6 5 4 3 2 1 นับ 6 คอไม่ต้องเงยนะคะ ยืดยาวขึ้นไปค่ะ หายใจออกนะ แล้วขึ้นมานับ 7 ถ้าเกิดเราไปได้นิดเดียวเอาแค่นิดเดียวพอนะคะ เราไม่มีอาการเราก็จะไปได้เยอะนะคะ นับ 8 ค่ะ หน้ามองตรงไว้ไม่ต้องเงยคอค่ะ อย่าเมื่อยคอ นับ 9 นะคะสำคัญมาก หายใจออกนะ นับ 8 ถึง 1 ใจใจช้าๆนะคะ แล้วจังหวะกลับขึ้นมา ค่อยๆกลับขึ้นมานับ 10 ค่ะ ซึ่งอันนี้ 10 ครั้งคือ 1 รอบเนาะใครที่เพิ่งเป็นใหม่ๆค่ะ ทุก 2 ชั่วโมงให้ทำ1รอบคือ 10 ครั้งนะคะส่วนใครที่แบบอาการไม่ค่อยมีแล้วก็เว้นเป็น 3-4 ชั่วโมงทำสักเซตหนึ่งคือ 10 ครั้งนะคะใครที่เข้าใจนะ ว่าบริหารยังไงและทำได้ถูกต้องพิมพ์คำว่าเข้าใจหรือสามารถทำได้ถูกต้องใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ